สิ่งนี้สวยมากเลยชอบมาก
ไป
เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเลื่อนเลื่อนแบบเลื่อนผ่าน Reels หรือว่า YouTube อะไรพวกนี้ก็จะเจอนวลนะครับ
อืม เออ
ไอเดียดีมาก
นวลนี่ต้องบอกว่าสร้างเสียงหัวเราะให้เราได้ตลอด
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นมุกแล้วก็จิตกัดสังคมนี้ก็จะ
เออชอบ
นำเสนอมาได้ดีมาก
ชอบมากชอบคุณป้าคนนี้
อันนี้ป้านี่เนี่ยอยู่คอนโดต้องใส่เนี่ย
คุณป้าแบบมนุษย์ป้า โอ้ยมีตุ๊กตาด้วย
นี่เป็น character ง่ายๆที่แบบวาดง่ายๆนะแล้วก็ทำเอามาเป็นสินค้าได้แบบนี่มาก
อืม
อันนี้เราต้องฝ่ายพ็อปอย่างเราต้องมีป่ะ
อืม
เนี่ยงานเบื้องหลังมันต้อง
figure น่ารักดีนะ
น่ารักขาวๆสวยๆน่ารัก
เออ ดีสวยงาม
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ